สวัสดีคนดูผมจะมาเล่น Plants vs Zombies แต่นี่จะไม่ใช่เวอร์ชั่นธรรมดาที่คุณรู้จัก เอาละไหนไหนไหนมาดูกันหน่อยซิว่าเป็นยังไง ว้าวเราเลือกพืชซ้ำได้ด้วยน่าสนใจดีเฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมคิดว่าซอมบี้คงไม่เยอะมากหรอกเป็นแค่ด่านแรก ฮ่าฮ่าบรรยากาศที่คุ้นเคยมาดูกันว่าพืชพวกนี้พอผสมกันแล้วได้อะไร ถั่วกลมๆกับทานตะวันบานๆไหนลองซิ โอพระสงฆ์ดูนี่สิผมควรจะเรียกมันว่าอะไรถั่วตะวันรอคุณดูช่วยผมตั้งชื่อให้มันหน่อย ว้าว หน้าตาแปลกๆ แถมยิงแรงอีก2ทีแตกเลย เริ่มสนุกแล้วแฮะ ผมไปเจอเกมนี้มาจาก YouTube ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีเลยลองไปหาโหลดมาเล่นดู โอเคมาลองผสมพืชกันอีกดีกว่า ผมจะลองเอาทานตะวันผสมกันดูคงไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดหรอกนะ โอ้นั่นไงว่าแล้วทานตะวันนกสองหัวจริงๆด้วย ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างอื่นที่ผมคาดไม่ถึง ซอมบี้เริ่มมากันเยอะแล้วแฮะ มาลองผสมถั่วกันบ้างดีกว่า นี่มันถั่วกลมๆรุ่นเอาจริงนี่หว่า มาลองผสมกันอีกดีกว่าน่าสนใจแฮะ มาดูกันว่าจะได้อะไรอีก ว้าวถั่วกลมๆนกสองหัวนี่มันอะไรกันกระสุนที่ยิงไปด้านหลังเด้งกลับมาได้ด้วยหรือว้าวสุดยอดมาก ผมคิดว่ามันจะมีสามหัวซะอีกไม่เหมือนที่คิดเลยแฮะเดี๋ยว ผมจะข้ามไปตอนที่มีอะไรน่าสนใจแล้วกัน ว้าวทุกคนดูนี่สิผมได้เอาถั่วผสมกันคราวนี้ผมได้ถั่วรุ่นพิเศษ ด้วยรุ่นนี้จับได้ใบแดงซะด้วย ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอาอะไรยัดเข้าไปอีกมันจะได้ไหมนะแต่เหมือนจะไม่ได้แล้วแฮะไปดูตอนท้ายเกมกันเลยดีกว่า โอ้โหเฮ้ยนี่มันแค่ด่านแรกเองนะเนี่ยทำไมซอมบี้เยอะขนาดนี้ จะแห่กันมาทำไมกันมากขนาดนี้กันนะ อยากรู้จังเลยว่าด่านต่อจากนี้จะมีหน้าตาเป็นยังไงคงสนุกน่าดู ดูเหมือนว่าถั่วรุ่นจับได้ใบแดงของเรามันจะแรงกว่าทานตะวัวแฮะ หรือเป็นเพราะ damage ที่ต่อเนื่องมากกว่ากัน ซอมบี้เริ่มเข้ามาใกล้แล้วแฮะ แต่ทานตะวัวของเรามันก็มีข้อดีนะมันยิงซอมบี้แล้วได้ทานตะวันด้วย ใกล้จะชนะแล้วแฮะมันก็ง่ายอยู่นั้นเนี่ยคงเป็นเพราะถั่วยิงแรงแหละมั้งผมติดว่านะ เรียบร้อยครับด่านแรกของเราผ่านไปได้ด้วยดีสนุกอยู่นะเนี่ย โอ๊ยแสบตาชิบหาย